สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตพี่น้องเนาะนะครับถ่ายคลิปนะครับ แนะนำสัตว์เลี้ยงของผมซะก่อนนะครับ เนื่องจากนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมกำลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือกระต่ายนะครับ อันนี้เป็นคอกนะครับที่ค่อยๆเฮ็ดนะครับ มันอาจจะเป็นท่านคอกใหญ่นะครับ ค่อยๆเฮ็ดผมเฮ็ดเลี้ยงกับพื้นนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งครับว่ามันมีกระต่ายอีหยังแน่นะครับ ผมกะบ่กล้าเอาคลิปนี้ลงใน Facebook ในเพจนะครับ เนื่องจากว่ามันอาจจะติดแดงหรือถูกบล็อกได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีกรงสัตว์นะครับ เขาอาจจะคิดว่าเป็นการทารุณสัตว์เนาะนะครับผม คันซั้นบ่เสี่ยงดีกว่า เอาลงใน YouTube ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวแรกครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นND นะครับ กระต่ายแคระนะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์เด้อพี่น้อง นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับผม อันนี้เพิ่งผสมไปวันที่ 12 สิงหากะจั่งมาเบิ่งนะครับว่าเขาจะติดบ่นะครับผม อันนี้เอาไปผสมอยู่ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งในร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนตัวต่อไปครับพี่น้อง อันนี้เป็นฮอลแลนด์ลอบครับ ฮอลแลนด์ลอบสีส้ม ตัวนี้ก็ตัวแม่นะครับพี่น้อง อายุประมาณ 10 เดือน 10 เดือนนิดๆนะครับ ผมกะบ่ทันให้ผสมอยู่ ผมว่าให้จักประมาณ 11 เดือน ผมจั่งสิผสมนะครับ เพิ่มอัตรานะครับ ความชัวร์ในการที่เขาจะเลี้ยงลูก แล้วก็ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงพอนะครับ นะครับ ส่วนตัวต่อมาครับ อันนี้นะครับ อันนี้เพิ่งไปรับมานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระต่ายสายเนื้อนะครับ บ่แม่นกระต่ายสายสวยงามนะครับ แต่ก็เลี้ยงเป็นสวยงามได้คือกันนะครับ ตัวนี้เพิ่นบอกว่าเป็นสายของเชื้อสายของไอ้ดำภูพานนะครับ ภูพาน 3 เนาะนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเมียทั้งสองนะครับ กระต่ายอายุ 2 เดือนครับ แต่ว่าหนักโลกว่าแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่แฮงนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมมาเฮ็ดพัฒนาสายต่อนะครับ ก็ขอบคุณผู้เพิ่นแบ่งให้เนาะนะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็เป็นลอบครับ เป็นลอบตัวสีขาว ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง อายุก็ประมาณปีกว่าแล้วล่ะ ให้ลูกออกมาแล้วนะครับ ชุดหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าลูกเพิ่นสิเป็นพันธุ์ผสมระหว่างบูดดี้ทอยกับลอบนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวต่อมาครับ อันนี้เป็น ND คือกันครับ ND อันนี้เพิ่นกำลังนอนเว็นอยู่นะครับ เพิ่นกำลังนอนเว็นอยู่ ตัวนี้เพิ่นนอนเก่งครับพี่น้อง บ่แม่นตายเด้อ อันนี้นอนนะครับ อันนี้อายุปีกว่าแล้ว ผมพยายามให้เพิ่นผสม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ติดจักเทื่อนะครับ ท้องลมอยู่สองสามรอบแล้วนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะครับ อาจจะเป็นหมันก็ได้นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้กรงต่อมาครับพี่น้อง อันนี้อาจจะบ่พอโฟกัสแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โฟกัสยากๆ ผมสิบ่พยายามตัดคลิปเด้อครับ คลิปนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ND คือกันครับ แต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับ ND แท้นะครับ ตอนนี้น้องอายุได้ประมาณ 4 เดือนกว่าแล้วนะครับ 4 เดือนจะเข้า 5 เดือนนะครับ ตัวนี้ผมก็เตรียมเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เป็นสีเทาๆมนๆนะครับ สีคือขี้เถ้านี่แหละ แต่ว่ากำลังอ้วนกำลังกลมเลยนะครับ อันนี้เตรียมเป็นพ่อพันธุ์นะครับ อีกจักประมาณ 2-3 เดือนก็น่าสิเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เตรียมเป็นพ่อพันธุ์ ส่วนตัวนี้กรงนี้บ่ทันแล้วครับพี่น้อง บ่ทันปูปูนให้เพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นลอยเข้ามาออกลูกใส่นะครับ อันนี้เป็นบูดดีทอยนะครับ เพิ่นผสมกับล็อบตัวสีขาวเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ลูกออกมาสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นเนาะนะครับ ได้ลูกมาสองตัวนี่ครับพี่น้อง กลมมอกลอกเลยนะครับ ตัวนี้อายุ 27 28 มื้อแล้วนะครับ แต่ว่าใหญ่ไวนะครับ จริงๆเพิ่นมีสามตัวเด้อครับพี่น้องเด้อ เพิ่นมีสามตัวแต่ว่าตายไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยเหลือสองนะครับ แต่ว่าก็กลมแฮงนะครับ บ่คือกระต่ายเลย ตอนนี้กลมแฮง คือก้อนอีหยังจักอย่างนี่แหละ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ในกรง กรงอิหยังเขาเอิ้นกรงหยัง กรงที่ซื้อมานะครับ บ่แม่นกรงเฮ็ดเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮอลแลนด์ล็อบคือกันครับ เป็นตัวแม่ครับ ตัวนี้อายุกะปีกว่าแล้วนะครับ เพิ่นให้ลูกมาชุดหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่เลี้ยงลูกนะครับ มันอาจจะมีจากหลายปัจจัย เพราะว่าตอนนั้นกะอากาศร้อนกับหมามากวนเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยบ่เลี้ยงลูก แต่ว่ากะสิ้นเดือนนี้ผมสิให้เพิ่นผสมใหม่อยู่ครับพี่น้องนะครับ ว่าเพิ่นสิเลี้ยงลูกบ่ชุดต่อไปเนาะนะครับ ครับพี่น้อง กะเดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวโพดนะครับ กะสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะนะครับผมนะครับ อยากให้ผมถ่ายอีหยังอีกนะครับ อัปเดตอันใดนะครับ ติดตามนำเด้อ ขอบคุณครับ